โอ้ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ มาชวนพี่น้องชาวไทย เริ่มเดินไปพร้อมกัน
ครับสวัสดีท่านพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพมหานครสวัสดีครับ มาวันนี้ แค่ได้เห็นวินาที ที่พี่น้องร่วมกันเดินมา ร่วมกันแสดงพลังในวันนี้ ก็รู้แล้วว่าประชาธิปัตย์กรุงเทพมหานครฟื้นคืนชีพแล้วครับพี่น้องครับ ประชาธิปัตย์เรายืนหยัด ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนคนกรุงเทพและคนทั้งประเทศมาตลอดระยะเวลากว่า 77 ปี ผม มีความภูมิใจที่สุด ที่ก้าวเดินเล็กๆของผมในเขตลาดพร้าวในวันนี้ จะได้เป็นอีกหนึ่งก้าวเดิน แห่งประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่วันนี้ประชาธิปัตย์หัวใจของประชาธิปัตย์คือหัวใจเดียวกันกับประชาชนคนกรุงเทพมหานครครับ ผมจึงหวังใจว่าหลังจากวันนี้ไปจนถึงวันที่ 7 พฤษภาคมที่มีการเลือกตั้ง เราจะได้มาโห่ร้องกรีดร้องด้วยความดีใจเพราะเราจะได้ผู้แทนราษฎรในกรุงเทพมหานครมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ และที่สำคัญสิ่งที่ผมภูมิใจที่สุดในชีวิตก็คือการได้มาอยู่พรรคประชาธิปัตย์ ที่ชื่อว่าเป็นพรรคการเมืองที่สุจริตที่สุด และสิ่งที่ผมฝันที่สุดวันนี้กำลังจะเป็นจริงถ้าหากว่าเราชนะ ในหลายๆพื้นที่ทั้งกรุงเทพมหานครและในหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยเราจะได้นายกรัฐมนตรีชื่อจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ครับพี่น้องครับ ดังนั้นถ้ากรุงเทพเปลี่ยนได้ประเทศไทยเปลี่ยนด้วยครับขอบคุณครับพี่น้องครับ